เมื่อยุทธภพร้อนเป็นไฟ เหล่าจอมยุทธหวนคืนสู่ยุทธจักรอีกครั้ง ธรรมะหรืออธรรมคุณเลือกเอง กับเกม Action เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ชวนให้คิดถึงกลิ่นอายของวันวานจากลิขสิทธิ์แท้จากเวอร์ชัน พี ซี มาร่วมกันท่องในยุทธจักรกับระบบการเล่นในรูปแบบใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิมในรูปแบบมือถือ สัมผัสกลิ่นอายจากเกมต้นฉบับและตัวละครสุดแสนน่ารักกับ costume การแต่งตัวที่หลากหลาย มาพร้อมกับตัวละครในสายอาชีพใหม่นินจานักฆ่าในเงามืด มากับพลังการโจมตีที่แสนรุนแรงรวดเร็วดังแสง แรงดังพายุ มุ่งสู่ความเป็นหนึ่งในยุทธจักรพร้อมให้คุณได้สัมผัสความโหดแล้ววันนี้ ในระบบมือถือ iOS และ Android Real Yulgang Mobile อ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Real Yulgang Mobile นะครับผมอ่าตอนนี้เกม Real Yulgang Mobile ครับผมเขาได้มีการอัปเดตสายอาชีพใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือสายอาชีพนินจาพร้อมกับเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผม สิบห้า ยุทธภพฮาริน แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมเขาได้มีการแจกของนะครับผมไอเทมฟรีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นรีบเลยครับผมรีบเลย มาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ สิบห้า ยุทธภพฮารินอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในสายอาชีพใหม่ที่เขาได้ทำการอัปเดตเข้ามากันดีกว่านั่นก็คือสายอาชีพนินจานะครับผมว่าแล้วก็จัดไปปุ๊บทำการสร้างตัวละครเลยนะฮะโชว์อ่าและนี่ก็คือนินจาฝ่ายธรรมะนะครับผมโอ้โหแค่เร็วดังแสงแรงดังพายุ และจุดเด่นของสายอาชีพนินจานะครับผมนั่นก็คือมีพลังการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรงมากๆเลยนะ อีกทั้งยังมีท่วงท่าการต่อสู้ที่หลากหลายนะครับผมเสียอยู่อย่างเดียวนะครับผมเฮ้ยเลือดน้อยกับพลังป้องกันน้อยไปหน่อยนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าแค่นี้ก็เกินพอแล้วครับผม <laughs> สำหรับผมนะครับผมความเท่ต้องมาก่อน และนี่ครับผมนินจาฝ่ายอธรรมโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรเท่ให้ตายเถอะเฮ้ยเรายอมเป็นคนชั่วดีกว่ามั้ยเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าฝ่ายอาธรรมบางทีก็ไม่จำเป็นต้องทำชั่วใช่ไหมใช่ไหมนี่และนี่ก็คือตัวละครผู้หญิงของนินจาฝ่ายอาธรรมนะฮะเฮ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยว้าวมีทั้งความเซ็กซี่และความน่ารักอยู่ในตัวนะครับผมนี่แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูแอนิเมชัน skill ของแต่ละตัวได้นะครับผมอย่างเช่น วาลีสยบมารสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าไหนดูอันต่อไปสิ ป๊าบ skill ต่อไปจัดไปเลยครับผมกระเรียนเซียนสวรรค์สร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆทำให้มึนงง สาม วินาที ไหนมาดู skill ต่อไปสิกิเลนสยบศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆโอ้โหเรียกได้ว่า skill นี่แบบมาเต็มครับผมเฮ้ยต่อไปนะครับผมอสูรฟ้าห้าบรรพตนะครับผมสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ยังโหดเลยอันนี้ครับผมไหนเดี๋ยวเราลองดู skill ของฝ่ายอธรรมอีกอันหนึ่งซิปั๊บนี่ครับผมเทพอสูรล่องเมคาสร้างความเสียหายด้วยพลังการโจมตี สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ของฝ่ายธรรมะบ้างดีกว่าปั๊บนี่ อ่ารู้สึกว่า skill ของฝ่ายธรรมะนะครับผมแถวบนนะครับผมสาม skill มันจะเหมือนกับของฝ่ายอธรรมเลยนะเฮ้ยแต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนกับผมกิ่งหลิวยอดบรรพตครับผมสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะตามด้วย skill ต่อไปครับผม skill ที่สองอัศนีอสูรสิ้นนะครับผมสร้างความเสียหายด้วยพลังการโจมตี สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆโอ้โหโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill สุดท้ายดีกว่าครับผมดูซิว่ามันจะร้ายกาจสักแค่ไหนนะฮะอ่าปั๊บ ปึ๊บโอ้โหแค่บินมาเลยครับผมเจ็ดวารีพิโรธกล้องนะครับผมสร้างความเสียหายด้วยพลังการโจมตี สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆนะฮะโอ้เรียกได้ว่าเลือกไม่ถูกเลยเฮ้ยจะเป็นธรรมะหรืออธรรมดีนะเนี่ยผมขอเป็นฝ่ายธรรมะละกัน <laughs> มาโดนใจไอ้ skill สุดท้ายนี่แหละครับผมไอ้เจ็ดวารีพิโรธกล้องนี่แหละฮะเฮ้ยเรียกกันได้ว่าบินมาอย่างเท่ครับ ว่าแล้วนะครับผมก็ตั้งชื่อตัวละครนะครับผมแล้วกดเข้าเกมกันเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เข้าเกมปุ๊บก็แจกของเลยครับผมเป็นหมาป่าสีฟ้านะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นสัตว์ขี่อัญเชิญนะฮะเรียกกันได้ว่าได้สัตว์ขี่มาแบบฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมเวลาเช็คอินเข้าเกมนะครับผมให้มาตรวจสอบดูตรงนี้นะครับผมเขาจะมีการแจกของรางวัลเยอะมากเลยนะอย่างเช่นอันนี้นะครับผมเล่นไปสิบห้านาทีน้ำยา potion ยี่สิบขวดอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เช็คอินในวันที่สองนะครับผมเราก็จะได้ชุดนะครับผมนี่เป็นชุดระดับดีเลยนะเรียกได้ว่าได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมอ่านี่ถ้าใครไม่รู้ว่าเข้าตรงไหนนะครับผมกดมาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ลองวัน login นะฮะนี่เข้ามาเช็คทุกวันเลยนะฮะตรงนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับผมได้หมาป่ามาขี่แล้วก็อย่าลืมทำการติดตั้งด้วยนะครับผมนี่เข้าไปที่สัตว์ขี่อัญเชิญตรงนี้เลย ก็เลือกไปที่พาหนะนะครับผมอ่านี่หมาป่าอารินที่แท้ก็ชื่อว่าหมาป่าอารินนี่เองไอ้เราก็เรียกหมาป่าฟ้าครับผมแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับผมโอ้โห พลังการต่อสู้เพิ่มขึ้นเลยครับผมตอนนี้เฮ้ยอย่างเท่เลยว่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตั้งด้วยล่ะอ่ะกดติดตั้งครับผมแล้วก็พอเวลาเราจะเลือกใช้สัตว์ขี่นะครับผมให้กดที่ตรงนี้เลยให้เป็นรูปหมาป่าโชเดะแค่นี้เองโอ้โหของฟรีเป็นไงครับผมอย่าลืมนะครับผมเซิร์ฟเวอร์สิบห้ายุทธภพฮารินนะฮะรีบเข้ามากันเยอะๆนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังมีของแจกอีกครับผมเวลาเขาเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับผมสิบห้ายุทธภพฮารินนะครับผมอย่าลืมนี่นะฮะนี่เข้าไปที่ซองจดหมายตรงนี้เห็นไหมมีของแจกอีกเพียบครับผมนี่อย่าลืมกดรับนะฮะว่าแล้วก็จัดไปครับผมนี่คุณได้รับชุดลูกเจี๊ยบอะไรคือชุดลูกเจี๊ยบอะ <laughs> แล้วก็แจกน้ำยาเพิ่มเลือดขนาดกลางนะครับผมแล้วก็กล่องสุ่มระดับ B นะครับผมน้ำยาเพิ่มพลัง เอ็ม พี ระดับกลางและนี่ครับผมแจกเงินอีกหนึ่งแสนตำลึงทองครับผมแค่ เป็นยังไงล่ะโอ้โหมีอีกป่ะเนี่ยโอ้ไม่มีแล้วเหรอ โลภครับผมโลภเฮ้ยนึกว่าจะมีอีกของฟรีชอบ ไหนดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้างครับผมกดไปที่กระเป๋านะฮะอ่าปุ๊บไหนดูซิมีอะไรบ้างโอ้ยนี่ไงน้ำยา potion ครับผมแล้วก็กล่องสุ่มกล่องสุ่มเฮ้ยวันแล้วก็สุ่มเลยสิครับผมรออะไรอยู่กดใช้เลยอ่าชวบเฮ้ยได้มีดสั้นระดับ B ว่ะเดี๋ยวก่อนนะปุ๊บขอดูรายละเอียดนิดนึงนะครับผมเฮ้ยอันใหม่ดีกว่าว่ะของเก่าเป็นแค่ระดับ D นะครับผมนี่มีดสั้นท่องละตีจันเลนนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเค ดีกว่าเยอะครับผม ดีกว่าของเก่าเยอะกดติดตั้งเลยรอเราอยู่แชฟนี่แถมเท่อีกด้วย พลังการต่อสู้เพิ่มขึ้นอีกต่างหาก แล้วก็ในโดเซชุดลูกเจี๊ยบอ่ามาลองใส่ดูนะครับผมปุ๊บมันอยู่ในเซ็ตแฟชั่นนะฮะปั๊บทำการกดติดตั้งครับผมเฮ้ยน่ารักดีว่ะ <laughs> นี่มันชุดเด็กอนุบาลนี่ว่ะใช่ไหมมีกบเคโลอยู่ด้านหลังด้วย <laughs> เออเฮ้ยเท่ดีเท่ดีเหมือนเด็กอนุบาลเลยว่ะ อ่าว่าแล้วก็ขี่หมาชมเมืองก่อนเฮ้ย เคเหมือนเด็กน้อยกำลังขี่น้องหมาครับผมเออบรรยากาศในเกมน่ารักดีนะครับผมเล่นแล้วดูไม่เครียดดีนะแล้วในตัวเกมนะครับผมก็ยังเป็นระบบ auto ด้วยนะครับผมแค่รับภารกิจปุ๊บมันก็จะไปที่ภารกิจเองเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟ สิบห้า ยุทธภพฮารินในครั้งแรกนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมที่ชื่อว่าสอนอูนะครับผมนี่เขาอยู่ที่พักฮอนบันนะฮะนี่พักฮอนบันเห็นปะแล้วก็ตำแหน่งที่เขายืนอยู่นะครับผมจะยืนอยู่บริเวณตำแหน่งนี้นะฮะนี่นี่เห็นปะอ่าตรงลูกศรเนี่ยอ่าพักฮอนบันนะครับผมถ้าหากว่าใครไปที่แผนที่อื่นแล้วแล้วก็ปุ๊บไม่รู้ว่าจะไปที่พักฮอนบันยังไงนะฮะอย่างเช่นอ่าเราอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมปุ๊บนี่อ่านี่เราอยู่แผนที่นี้ใช่ไหมปุ๊บถ้าเราจะกลับไปที่พักฮอนบันนะครับผมก็กลับไปที่ยุทธภพนะฮะแล้วก็เลื่อนไปด้านบนนะครับผมไปที่พักฮอนบันนะครับผมซึ่งเป็นแผนที่แรกของเกมนะฮะตรงแผนที่ที่เราเกิดเลยละครับผมนี่พักฮอนบันแล้วกดไปเลยกดเดินไปหรือไม่ก็ warp ไปก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเสียตั๋วนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นเอ้ยกดเดินไปดีกว่ามั้งผมว่าก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมเผื่อว่าจะโตเตะโตเตะไปที่อื่นแล้วนะโอเคนี่ครับผมนี่มาที่ซอนอูนะครับผมแล้วก็ทำการคุยกับเขาเลยแบบนี้อ่ากดเข้าไปครับผมแล้วเขาจะทำการแจก buff ให้กับเรานะครับผม buff มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับผมคือแบบที่อ่ากดรับได้เลยครับผมแต่ว่าอัตราการหลบหลีกก็จะเพิ่มประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าสามารถที่จะกดรับได้เลยแล้วก็อีกแบบนึงก็คือ buff ที่จะต้องเสียเพชรในการซื้อนะครับผมนี่เห็นป่ะแต่ว่ามันจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอัตรา critical อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าต้องเสีย สามสิบ เพชรนะฮะเฮ้ยงั้นผมกดรับไปก่อนละกันนะเพราะว่ายังไม่ได้เติมตังค์เลยครับผมอ่าสามารถที่จะกดรับได้เลยครับผมอ่าชแวบเห็นไหมเฮ้ยพลังการต่อสู้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเติมตังค์ก่อนครับผม <laughs> เดี๋ยวจะมากด buff อันล่างนะฮะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็เฮ้ยโตเต๋ไปก่อนครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะ login ไป ยี่สิบ นาทีแล้วนี่หว่านี่กดรางวัล login ได้เลยครับผมตรงนี้ปั๊บอ่าได้รับน้ำยา potion เพิ่มอีก ยี่สิบ ขวดนะครับผมเห็นไหมโอ้โหนี่ก็ได้ว่าแจกกันแบบอุตลุดนะครับผมอ่าต่อไปก็อีก สามสิบ นาทีสินะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้ไปไหนสักทีครับผม <laughs> โอ้ยยังมีอีกครับผมนี่อ่ายังมีกิจกรรมนะครับผมนี่กิจกรรมเพิ่มพลังการต่อสู้นะครับผมเมื่อเราบรรลุพลังการต่อสู้นะครับผมเราสามารถที่จะมารับของได้จากตรงนี้เลยนะเมื่อพลังการต่อสู้ถึง ห้าหมื่น นะครับผมก็สามารถที่จะมารับได้เลยแล้วก็กิจกรรมเพิ่ม up level นะครับผมอ่าเลเวลยี่สิบก็มารับได้เลยนี่แล้วก็กิจกรรมการรวบรวมนะครับผมไอของพวกนี้ก็เราก็จะได้จากการฟาร์มจากพวก monster นะครับผมนี่มันก็จะมีพวกแป้งโดนะครับผมแล้วก็ไม้นวดแป้งเอาสองอย่างนะครับผมมาผสมกันปุ๊บแล้วมันก็จะได้มาเป็นนี่แป้งสาลีนะครับผมจากนั้นแล้วก็ไปหาถั่วแดงมานะครับผมแล้วก็เอาแป้งสาลีกับถั่วแดงผสมกันมันก็จะได้มาเป็นนะครับผมขนมโมจิที่กำลังทำนะฮะจากนั้นแล้วก็ไปฟาร์มนะครับผมแล้วก็ไปหาแม่พิมพ์แบบต่างๆมานะครับผมเอามาผสมกับขนมโมจิแล้วก็จะได้มาเป็นขนมไหว้โมจินะครับผมรูปร่างมันจะเหมือนคล้ายๆกับขนมไหว้พระจันทร์บ้านเรานะครับผมแถวเยาวราชนะครับผมอ่าพอเก็บรวบรวมขนมโมจิมาได้นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ร้านค้านี่ครับผมนี่เข้าไปที่ร้านค้าเลย แล้วก็เข้าไปที่ร้านค้าการแลกเปลี่ยนนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีกล่องอัญเชิญฟรีแล้วครับผมเอาว่าแล้วก็จัดไปสิครับผมรออะไรอยู่กดเลยกดยืนยันปุ๊บเฮ้ยดูซิว่าจะได้อะไรฮะชวบ เฮ้ยเป็นถุงมือระดับดีครับผมอ่าอ่าอย่าลืมมาเช็คเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะไอ้เจ้าขนมไหว้พระจันทร์เราลืมเลยแต่ก่อนนะอ่าเข้ามาที่ร้านค้ากิจกรรมนะครับผมนี่เราสามารถที่จะขนมโมจิที่เราได้มานะครับผมเอามาแลกของพวกนี้ได้นะเห็นปะโอ้โหเลือกเลยครับผมนี่อ่า นี่เห็นปะเล่นไปเล่นมาของฟรีไหมแล้วครับผมกล่องสุ่ม <laughs> กดยืนยันเลยแค่ได้อย่างบ่อยอ่ะชวบปุ๊บ อ่า เอ้ยได้รองเท้าระดับดีครับผมอ่าโอเคกดยืนยันเลยไหนอีกกล่องหนึ่งเป็นอะไรครับผมอ่ากดซิชวบกดยืนยัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไรได้ไรเสื้อเกราะระดับ C level หนึ่งครับผมของเขียวซะด้วยโอ้โห ดีกว่าของดีอีกนะเนี่ยเฮ้ยขอชมหน่อยขอชมหน่อยปุ๊บเอาชุดลูกเจี๊ยบออกก่อนชวบแค่ บ้าตอนแรกชุดแบบกระหลงโปงมากครับผมตอนนี้แบบดูอย่างเท่เลยครับผมแง่ โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหเต็มเต็ม steam ครับผมแล้วในตัวเกมก็ยังมีกิจกรรม season pass ด้วยนะครับผมนี่เพียงเข้ามาที่กล่องปาร์ตี้ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมถ้าทำกิจกรรมสำเร็จแล้วก็ปุ๊บเราจะได้น้ำยา potion เล็กยี่สิบขวดเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะมีขั้นหนึ่งขั้นสองเห็นป่ะแล้วก็ถ้าเราทำกิจกรรมได้ไปถึงขั้นสี่สิบห้านะครับผมเราจะได้กล่องสุ่มระดับ A ถึง S เลยนะโอ้โหเรียกได้ว่ากล่องเทพมากครับผมกล่องม่วงเลยนะเนี่ยอ่านี่เวลาจะรับกิจกรรมนะครับผมมาที่ภารกิจครับผมนี่แล้วเราก็ทำตามนี้เลย up level ยุทธภัณฑ์นะครับผมสิบครั้งพอเวลาเราทำกิจกรรมสำเร็จนะครับผมก็กดรับตรงนี้เลยแล้วตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็จะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆฮะตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นที่หนึ่งใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นขั้นที่สองนะครับผมที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรก็ว่ากันไป นี่ครับผมอ่าเนี่ยเลือกทำกันได้เลยครับผมเยอะแยะไปหมดเฮ้ยอ่าพอขั้นขึ้นปุ๊บนะครับผมแล้วก็มาดูซิว่าเราสามารถที่จะเอามาแลกอะไรได้บ้างครับผมอ่าที่จริงก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะนี่เห็นปะอ่านี่ขั้นที่หนึ่งเห็นปะอ่าขั้นที่หนึ่งปุ๊บขั้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วก็แลกไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็ระบบในเกมนะครับผมเล่นค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะเพราะว่ามันเป็นระบบ auto นะครับเพียงแค่เราคลิกไปที่ภารกิจนะฮะเห็นปะ ตัวละครก็จะวิ่งไปที่ภารกิจเองแล้วก็กดยอมรับอ่าแค่นี้แหละครับผมเนี่ยเห็นปะผมไม่ได้กดอะไรเลยนะเนี่ยภารกิจรู้สึกว่าจะให้หาขาหลังกบนะครับผมสิบชิ้นนี่เห็นปะแล้วมันก็จะไปตีกบเองแบบอัตโนมัติเลยเห็นไหมนี่เฮ้ยผมลืมใส่ skill ป่ะเนี่ยอ่าปุ๊บแล้วเราก็สามารถที่จะบังคับเองก็ได้นะครับผมถ้าเราไม่ชอบแบบ auto นะฮะนี่อันนี้คือเราบังคับเองนะฮะเห็นปะนี่บังคับเองซ้ายขวาหน้าหลังเออแต่ก่อนนะผมลืมติดตั้ง skill นะครับผมว่าแล้วก็ติดตั้ง skill ก่อนนะฮะอ่ากดแถบตรงนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไปที่วิชาชแวบนี่เห็นไหมกดทำการติดตั้ง skill อ่าแล้วก็กดตรงนี้เรียบร้อยตอนนี้เรามีอยู่แค่ skill เดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะฮะแล้ว skill มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆอ่าว่าแล้วก็จัดการเลยครับผม มา กด auto เลยฮะ ตูมโอ้โหแค่ตายแบบหมู่คณะโคตรแรงอะตีที่เป็นพันเลยอะ โอ้ เฮ้ย แรงจริงว่ะ อ่ะปุ๊บอ่ะแล้ว skill มันก็จะวนนะครับผมแล้วก็อะจุเดอะตูมเรียบร้อยครับผม อ่ะนี่เสร็จสิ้นภารกิจเห็นปะพอเล่นไปสักพักนะครับผมเลเวลเราก็จะอัพนะฮะเราสามารถที่จะอัพ skill ใหม่ได้ปั๊บนี่เห็นปะอ่าฮะกระเรียนเซียนสวรรค์ปุ๊บเอามาใส่ช่องนี้เลยต่อไปก็ต้องเลเวลสิบสี่ขึ้นไปนะครับผมถึงจะอัพ skill นี้ได้นะครับผมกีเลนสยบศัตรูโอ้โหและนี่ก็คือสายอาชีพใหม่นะครับผมที่ทางเกม Real Yulgang Mobile นะครับผมเขาได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมสายอาชีพนินจาเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เท่มากเลยครับผมสำหรับตัวผมนะผมชอบมากเลยชอบในความเท่ของมันนะครับผมถือมีดสั้นสองอันนะครับผมแล้วก็ท่วงท่าในการต่อสู้กับศัตรูนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมมีกิจกรรมแจกของมากมายเลยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ สิบห้า ยุทธภพฮารินเฮ้ยแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยกันเยอะๆล่ะเป็นเพื่อนกันสำหรับใครที่สนใจที่จะเล่นเกม Real Yulgang Mobile นะครับผมสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นเกมได้ที่ในระบบโทรศัพท์มือถือเล่นได้ทั้งระบบ iOS และ Android แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันที่เซิร์ฟเวอร์ สิบห้า ยุทธภพฮารินแล้วก็ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันอ่าแล้วก็ถ้าชอบไม่ชอบเกมนี้ยังไงก็ฝากกันคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
Play Park.